ผมเลยนะครับผมนะจากร้านNumusicเช่นเคยนะครับผมนะก็วันนี้นะครับผมมีสินค้ามาแนะนำกันนะครับผม วันนี้ก็จะเป็นเม้าออแกนหรือ harmonica นะครับผมนะวันนี้ก็จะเป็นของ Easttop นะครับผมนะก็จะตัวนี้เป็น harmonica ตัวใหญ่นะครับผมนะเดี๋ยวไปดูด้านในกันเลยนะครับ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนะก็ จะมีทั้งหมด 2 ด้านนะครับผมนะอีกด้านหนึ่งเป็นคีย์ C อีกด้านหนึ่งเป็นคีย์ G นะครับผมนะก็จะมีทั้งหมด48 ช่องนะครับผมนะเป็น 2 ด้านด้านละ 24 นะครับผมนะนี่ให้ดูงานกันนะครับผมนะสวยงามมากนะครับผมนะเป็นกล่องไม้ให้ด้วยอย่างดีนะครับผมนะมีผ้าเช็ดให้ นะครับผมนะด้านนี้จะเป็นคีย์ C นะครับผมนะอีกด้านหนึ่งจะเป็นคีย์ G นะครับผมนะ นี่รูปทรงสวยงามนะครับผมนะพกพาสะดวกนะครับผมนะใส่ในกระเป๋าไว้เป่าแบบยามว่างได้นะครับผมนะใช้ประกอบดนเครื่องดนตรีได้นะครับนี่ พร้อมกล่องเคสไม้อย่างดีนะครับผมนะ ก็เจ้าเม้าออแกน harmonica ตัวนี้นะครับผมนะก็จะอยู่ที่ราคา 1,290 บาทเท่านั้นนะครับผมนะก็ท่านไหนสนใจนะครับสามารถติดต่อ inbox มาได้เลยนะครับผมนะหรือท่านใดสะดวกอยากจะมาซื้อสินค้าที่ร้านก็เชิญมาได้เลยนะครับผมนะโอเคนะครับผมนะก็ขอฝากร้านNumusicไว้ด้วยนะครับผมนะก็ไว้เจอกันใหม่ด้วยนะ